โอเคครับ
วิดีโอใช่ไหม
ครับ record แล้วครับ record แล้วครับท่านอาจารย์
Would you like to sit down? So what you need to do is just to perceive everything innocently. There is no ego, okay? Because your egoistic self is make you feel like that I'm a Kiko, okay? Maybe I'm better than you, I'm inferior than you, this and that, comparing all these things. So what we need to do is that there is no such thing. This is all Jerry talk. This is all Jerry talk, okay? So purify your mind, okay? นะคะ Purify your mind. Just stay with the innocent perception. No matter how I'm going to touch you, all these things, you just know everything as they truly are. Yeah. So once your mind is pure, okay, everything it just go accordingly. You perceive everything as they truly are. And then that's it. There is no Ajahn Supawan, no Akiko, no nothing. I am nothing, right? นะคะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็ได้อธิบายให้กับคุณอากิโกะเนี่ยรู้แล้วว่าจะวางใจอย่างไรนะคะ ฉะนั้นจะไม่ใช่ว่ามีอาจารย์สุภวรรณมีอากิโกะไม่ฉันดีกว่าเธอ เธอเป็นอาจารย์ฉันอะไรแต่อะไรไม่ได้ ไม่มีนะคะ ภาษาบริสุทธิ์ก็คือภาษาบริสุทธิ์ก็คือว่าเราจะรับรู้ทุกอย่างตามที่มันเกิดขึ้นจริงๆ ตามที่มันเกิดขึ้นจริงๆ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พวกเราจะต้องหัดทำในอนาคต โดยเฉพาะคนที่เนี่ยรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยนะคะมีอีโก้ตัวตนใหญ่เนี่ย ถ้าคุณต้องการไปนิพพาน คุณจะต้องเอาอีโก้ตัวนี้เนี่ยออกให้ได้ โอเค so นะคะ เอาขาเนี่ยวาง
โอเคได้ครับ
นะคะ ฉะนั้นก่อนที่จะนวดสมาธิเนี่ยเราก็จะต้องมีการเนี่ยล้างเท้านะคะ เราก็จะต้องมีการล้างเท้า ฉะนั้น wherever that I touch you, you're going to perceive everything innocently, okay? And this innocent perception is nirvana, is Godhood, okay? So I am nothing นะคะ ฉะนั้นสิ่งที่จะทำเนี่ยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้นวดหรือผู้ถูกนวดนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือว่ารับรู้ทุกอย่าง คุณจะหลับตาก็ได้ คุณจะหลับตาก็ได้ แล้วก็รับรู้ทุกอย่างตามที่มันเกิดขึ้นจริงๆ อย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์ นายเอาผ้ามาด้วยค่ะนาย เอาผ้ามาเช็ดเท้านะคะ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พวกเราเนี่ยจะสามารถทำได้ที่จะช่วยให้นะคะทรมานกิเลสของตัวเองเพื่อแลกไปกับการไปนิพพาน แลกกับการไปนิพพาน นี่คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำถ้าต้องการไปนิพพานนะคะ ซึ่งไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายๆ แต่อย่างที่อาจารย์บอกแล้วนะคะ อย่างที่อาจารย์เนี่ยบอกแล้ว อาจารย์สุภวรรณจะไม่ทำในสิ่งที่ตัว จะไม่สอนในสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้ ไม่สอน สอนไม่เป็น นะคะ สอนไม่เป็น อะไรที่เราทำไม่ได้เนี่ย เราจะไม่สอน เราจะไม่พูด ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือสิ่งที่เนี่ยเราทำได้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า พวกเรานะคะที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ยสุภวรรณ นะคะ จะสามารถทำได้ ถ้าคุณสามารถทำเรื่องนี้เนี่ยได้แล้วนะคะ คุณจะไปนิพพานเร็วมากเลย เพราะว่า ตัวสุดท้ายนะคะของ นะคะกิเลสตัวสุดท้ายเนี่ยก่อนการไปนิพพานเนี่ยก็คืออัสมิมานะของเรา ก็คืออีโก้ของเรา นะคะที่มาเป็นตัวถ่วง ให้เราเนี่ยไม่สามารถเข้าสู่ประตูพระนิพพาน ฉะนั้นคุณจะรู้ว่าเห็นว่า ยิ่งอีโก้ของเราเนี่ยนะคะใหญ่แค่ไหนเนี่ยมันจะยิ่งเจ็บเท่านั้น แล้วจะมาทำอย่างนี้นะคะ คุณทำไม่ได้หรอก โดยเฉพาะในสังคมไทยของเรา ในสังคมไทยของเรา มันไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย แต่ตรงนี้แหละ คุณคิดว่าคุณจะไปนิพพานง่ายๆ โดยไม่ต้องทำข้อสอบเหรอ ไม่มีทาง ไม่มีทางเลย การไปนิพพานคุณย่อมยิ่งต้องทำข้อสอบที่หนักหนาสากัน ที่หนักหนาสากัน นะคะ แล้วข้อสอบตัวที่ยากที่สุดเนี่ยแหละก็คืออีโก้ตัวตนของเรา อัสมิมานะของเรา นะคะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ย สถาบันพาตัวใจกลับบ้านนะคะคำสอนของอาจารย์สุภวรรณเนี่ยเป็นเรื่องท้าทายมาก ท้าทายถึงเกินเลย แต่อาจารย์กล้าที่จะท้าทายเพื่อสิ่งที่ถูกต้อง นะคะ เพื่อสิ่งที่ถูกต้องเพื่อที่จะนำพานะคะเพื่อนมนุษย์เนี่ยของเรานะคะ เข้าสู่ประตูพระนิพพานเนี่ยนะคะได้มากขึ้นได้ง่ายขึ้น นะคะ ฉะนั้นขอให้พวกเรานะคะดูอาจารย์เป็นตัวอย่าง ขอให้ดูอาจารย์เป็นตัวอย่าง อาจารย์จะไม่พูดในสิ่งที่ตัวเองไม่ทำไม่รู้จะเอาอะไรมาพูด นะคะ และก็ให้หลักการ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ท้าทายแล้วก็เราจะทำกันจริงๆ เราจะทำกันจริงๆเนี่ย this can be the talk of the town, okay, will be the only thing in the world, the only place in the world that I can torture your ego.
Torture your egoistic self. It's not easy, okay, to do something like this, especially Thailand. So if you have big ego, you cannot do it. But if you have small ego to non-ego, I am nothing. So this practice is about trying to prove to the world that, in fact, we are nothing. We are only made up of the components of photon. That's all. That's all. นะคะ ฉะนั้นถ้าพวกเราทำได้นะคะโหยคุณนิพพานมันอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ แล้วคุณจะเบามากเลย คุณไปไหนต่อไหนนะคะ ถูกเขาด่า ถูกเขาวิจารณ์ ถูกเขานู่นนั่นนี่ คุณเฉยได้ แล้วนี่เนี่ยนะคะ เป็นอริยทรัพย์ที่สำคัญที่สุดเลย ที่จะทำให้คุณนะคะ พบกับความสงบอย่างยิ่ง ความสุขอย่างยิ่งนะคะ เป็นบรมสุขอย่างยิ่ง แต่คุณจะต้องผ่านประตูอันนี้ก่อน ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเอาเลยช่วงบ่ายเนี่ยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยพวกเย็บปักถักร้อยเนี่ยคุณแจงก็เอามาแล้ว ตรงนี้นะคะใครมีไอเดียอะไรนะคะ ที่จะเป็นเมนูหนึ่งอ่ะที่คิดเนี่ยออกนะคะในขณะนี้เนี่ยก็คือเรื่องนวดสมาธิที่จริงในอนาคตเราควรที่จะหาหมอนวดแล้วก็มาฝึกเรื่องสมาธิ แล้วก็ใครอยากนวดสมาธิก็มาที่นี่นะแล้วคุณจ่ายเงินด้วยนะคะ <laughs> จะได้เอาเงินเข้าสถาบันจ่ายค่าน้ำค่าไฟ อันนี้เป็นเรื่องของโครงการในอนาคตนะคะ แล้วก็มีเรื่องเย็บปักถักร้อยถัก knitting นะคะทำอาหารใครเนี่ยนะคะ อยากที่จะนั่นเนี่ยก็รวบรวมกันมานะคะ แล้วก็เรียกว่าขณะที่เราทำไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่อาจารย์จะทำคลิปให้นะคะ